โจ๊กต้องต้มให้เละ ถ้าต้มไม่เละ มันไม่เป็นโจ๊ก โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่า
ใส่ใส่
จะใส่ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ขอไข่ไก่แล้วกัน
โจ๊กเอาชามเล็กชามใหญ่
ขอใหญ่เลย
กินที่นี่หรือห่อไป
ฝากลูก
พิเศษหรือธรรมดา
เฮ้ยพิเศษเลยพิเศษเลย
โจ๊กใส่หมูหรือเปล่า
ใส่ครับ
จะใส่หมูสับหรือหมูบด
เอาหมูบด
โอ้ยโจ๊กหยอกกระเทียมพริกไทย
ของชอบ
ใส่ขิงนิดหน่อย โรยต้นหอมผักชี
โอ้ยฝีมือจัดเลย
โจ๊กโอ้ยโจ๊กหมดแล้ว
อ้าว
เหลือแต่ผัดไทยกับ หอยทอด
หอยทอดไม่รู้คอ โอ้ มาสิแม่มึง กูจะกินเต้าถึง อย่าทะลึ่งนะผัวอีดำ
โอ้ หัก หักหักกันบ่ได้ดอก
ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงปรบมือที่ดัง
โอ้
เอ้ย
ยดอกเหยียบตีนไอ้เหี้ย
อ้าว